คลิปแมทธิวออกกำลังกายพร้อมฟิตช่วงล่างเอาใจลิเดียค่ะ สำหรับคู่สามีภรรยาแมทธิวดีนและลิเดียสรันรัตน์ถือได้ว่าเป็นคู่รักที่น่ารักมากๆเลยหวานไม่หยุดไม่หย่อนทำเอาหลายๆคนต้องอิจฉากันเลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งครอบครัวยังมีลูกๆที่น่ารักอย่างน้องดีแลนและน้องเดมี่ถือได้ว่าเป็นครอบครัวที่ครบเครื่องเรื่องความน่ารักและอบอุ่นสุดๆไปเลยค่ะแต่ก็ต้องรอดูนะคะว่าทั้งคู่จะมีลูกคนที่3หรือเปล่าดูแล้วทางฝ่ายสามีอย่างแมทธิวก็ยังคงฟิตหุ่นฟิตร่างกายให้เตรียมพร้อมรับมืออยู่เสมอค่ะ ล่าสุดนะคะแมทธิวได้ทำการโพสต์คลิปออกกำลังกายเน้นเฉพาะส่วนล่างซึ่งจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อท้องช่วงล่างให้แข็งแรงโดยการเอาลูกตุ้มเล็กมาวางที่บริเวณช่วงล่างพร้อมกับดันสะโพกขึ้นลงสลับไปมาอีกทั้งยังโพสต์แคปชั่นชวนเขินอีกว่าภรรยาบอกให้เล่นเยอะๆท่านี้ @ลิเดียสรันรัตน์กามกลบวกเพลง R&B มันได้อารมณ์จริงๆถูกใจเทรนเนอร์มือทอง @วรกรค่ะ เรียกได้ว่านะคะลงทุนออกกำลังกายฟิตร่างกายกันขนาดนี้แล้วก็ต้องรอรุ้นกันเลยล่ะค่ะว่าสาวลิเดียจะใจอ่อนหรือไม่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ